สายดี้เอฟซีของซาลาน่อยทุกคนเลยเด้อ,อยินดีตอนหับข่าวซูซองของซาลาน่อยอินดีแล้วเนาะืันนี้ซาลาหน่อยกับสิทธาทุกคนมาหาหน้องผนะู้หนึ่งเนาะซึ่งเพิ่นกัเปิดใจได้มารลนแล้วล่ะทุกคนเลยแต่ว่าซาลาน่อยก็ยังบ่เคยมาหาหน้องเพิ่นจ้าเถื่อนเะนาะก็เป็นครั้งแรกทุกคนเลยซาลาหน่อยก็ยังบบทันโหได้รายละเอียดของเพิ่นเนาะโดยก็มีแต่ว่าเห็นในซอง youtube ของคนอ,อื่นเนาะวันนี้ซาลาหน่อยก็สิมาสอบถามรายละเอียดของเพิ่น โดยว่าเพงคนมีสือ okay ่อเสียงจังใดเนาะโอเคนะทุกคนเนาะก่อนให้สิทธิ์ไลคกับฝากไปพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวละน้อยนี่เด้อเพื่อนให้จาวละน้อยได้มีกำลังใจได้เห็ุคลิปต่อไปเนาะโดยโอเคนะทุกคนไปหาเพื่อนเลยเนาะไปสบายดีโดยอ่ะก่อนเดินก็อยากให้ทางสาวสูตรเอาแนะนำตัวเนาะโดยมีเสือเนาะใดนอน้องแอนนาน้องแอนนาบอมีอายุจะปี อืม18ปีเนาะโดยโดยอ่าก็คือเปิดใจแมนบ่โดยอืมเปิดมาหล่นแล้วบ่โดนเติบแล้วอืมโดยโดยยังบ่มีบอคนโอคนลมไงยังบอมีว่าเติมเป็นจังไรคือบ่มีคนทักเขามาหาเลยบ่่มีใครทักเขามาเลยเอ่าโดยโดยก็คือทั้งน้องอันบ่ได้แจกเฟซแจกไลน์บ่คือว่าบ่มกต้องียร์ให้ทักอืม ก็ค you know. right. like ah, um. right. ือแจกอยู่เนาะแต่ว่าบ่มีคนทักมาอ่าเป็นจังไรเนาะก็คือว่าผู้จบผู้งามอยู่ทุกคนเลยมาเลยอบ่อ่ามาเนี่เนาะสาละหน่อยไปสิถามเนาะทางเอื่อยนี่สิถามว่าทางนอกนี่นะได้จำกัดอายุบ่มาไปส่งกลับเลยก็คืออายุเท่าไรก็ได้เออโดยด้วยแล้วอันหน้าตาเด้นี้ย <laughs> แบบไดนก็ได้เบิดเนาะ,โด,ะโดยโดยก็คือเบบ่ได้จำกัดอีกเนาะดแล้วทางน้องนี่นะแบบนมนี่นะทางน้องอยากคุยทางใดรายกว่ากันทางเบิรกับทางรายบออันทางน้องอยากคุยนมดาวหรือนมไทยแบบว่ารายกว่ากันฮะนะหนมไทยนมดาวได้เบิด เออโดยโดยก็คือได้เบิดเนาะด้ยดาวก็ได้ไทยก็ดีคนว่าหรือว่าต่างประเทศก็ได้เนาะเออโดยโดยแต่ประเด็นแบ่งชั้นเนาะเออเดี๋ยวอันพ่าวอยู่บ้านนี่นะประเด้มาโอมาลมน้องบ่เออเป็นจังไหนนะเพิ่นบ่ฮู้ว่าน้องโสดบ่โดยบ่ฮู้อืมโดยโดยก็คือทางน่องนี่นะเคยมีครอบครัวมาก่อนอยู่บ่เเคคยย ก็คือมีครอบครัวมาก่อนอยู่แล้วเนาะอ่อแนตตอนนี้เป็นจังไรจะเลิกบ้ากันไปเลยอ่ะอืมโดยโดยอ่าเดิกกันกับคนเก่านะโดนล้วบนนองหละโดนเดิกแล้วหดแล้วบอปบบี้ยังหดอืมโดยโดยก็คืออันสาเหตุที่เดิกกันนี่นะบอกเลยบอกว่าเป็นพเยไง เราขึ้นเดี๋ยวคิดกันเห็นไหมโดยโดยกับอันบอกขอว่าถึงเนาะโดยโดยก็คือทั้งนอกในใจีวิตคู่กับเพิ่นน่ะจักปีน้องลหละสามเดือนอ๋อสามเดือนหนึ่งบอกหมดปีเลยอ๋อโดยโดยก็คืออยู่น้ำการได้สามเดือนโดยอ๋าโดยโดยคิดว่าอันสองสามปีเสร็จแล้ว ยังบ่ทันฮอดอ่าทางเพิ่นนี่เป็นคนบ้านใดเนาะบอกเลยบ่บ้านเดียวกันออืเป็นคนบ้านเดียวกันโดยโดยก็คือตอนนี้ก็ได้แยกทางกันแล้วเนาะโดยหน้ะจ้ะเนาะสิพ่อเลยนาะโดยโดยแม่่บอจ้ะก็คือทางนอกนี่ยนะใส่ชีวิตคู่น้ำกันได้สามเดือนเนาะโดยอ่าก็เลยได้เดืกลากันไป โดยแน่ทางนอกเลยน,นะอันบม่ได้อยากไปทางหลบ่หเห็ดเบี้ยหเห็ดงานากอ็อยากไปอืมอยากไปเห็ดทางไหนเนาะทางฝั่งไทยบนนั้นอืมก็คืออยากไปเห็ดงานอยู่ฝั่งไทยโดยโดยถ้ามีงานมีอย่างละบ่ก็บ่มีอมืงานก็ยังบ่มีเนาะแล้วอันเรื่องเห็ดบัานเห็ดเบอร์นีน่นะเห็ดแล้วบ่เลยยังเบอกมันมีงานเลยเออก็คือมีแต่ว่าอยากลงซื่อๆเนาะ อโดยโดยแต่ว่ามัดก็ยังบ่มีเนาะงานก็ยังบ่ทันมีอแล้วอันทางพี่น้องของอันน้องนี่ยอยู่ไทยมีบอมีนึ่งอืเป็นพี่น้องแท้แทีในบอโดยพี่น้องแท้กันเลอพี่น้องอันลูกเมียเดียวกันเลยเออโดยโดยก็คือทั้งน้องเนี่เป็นคนที่เท่า์ไรดเนาะี่กลางเป็นคนกลางก็ยังมีน้องอีกอยู่แมนบอโดยอ่าโดยโดย คืออันดอนนี่เนาะก็อายุสิบแปดปีเนาะเคยสั่งครอบครัวมาแล้วเธอหนึ่งก็ได้เลิกลากันไปโดยโดยเธอเนางนี่ก็มีโทรศัพท์ดินอี่อย่างปกติเนาะจะเอากรบมุมีบอกต่เจ้าบ่ะมุมีอะไรอ๋อไผ่เนาะซื้อให้เพิ่นผาเงินแม่ก็ไปซื้ออ๋อแต่คือมีอันทางผู้ใหญ่เพิ่นผาเงินมาให้เออ โดยโดยกับปัจจุบันนี้เนาะก็ยังโสดคือเก่าบ่ยังสดคือเก่าอือก็ตั้งแต่เปิดใจมาบ่มีคนเข้ามาโอ้มาลมเลยบ่น้องละบ่มีเออโดยโดยคือว่าบ่มีเนาะบ่แม่นว่าอันทางน้องบ่ตอบบ่เสร็จเติบบอน้องเพิ่นอยู่างอ๋าวโดยโดยก็โอ้ลมน้เพิ่นอยู่เนาะอ่าคณาผู้ใดทักเข้ามาก็เนาะอืมโดยโดยแล้วอัน ทางครอบครัวน้องนี่เ uh, ก e no? ี mm ่ยวข้าวเกี่ยวน้าแล้วเบิดแล้วบ <t os amplitude 1970> ่แล้วเบิดแล้วเอ๊ะได้ได้บ้านองดาข้าวปีนี้ยังบ่ได้ปั่นอกือ็คือแล้วแต่เกี่ยวเนาะแต่ว่ายังบ่ได้ปั่นอ่าโดยโดยก็เลยทางน้องก็เลยว่าอยากลงไปหาเงินอยู่ไทยเนาะโดยเกี่ยวเขาเรี่ยวก็พ่อแม่เราจเกี่ยวเขาเรี่ยวน่องไปไทยโดย ก็บเซอร์เบียแล้วก็ล่ะว่าโดยก็คือทางพ่อทางแม่เพื่นกับบอไดฮามเนาะโดยเออโดยโดยแล้วที่น้องเปิดใจมากนี่เพื่นกับฮูแม่นบอลฮูแมบอลอ๋อทางเพื่นกับฮามฮูนมนเนาะโดยโดยแต่มีแต่ว่าอยากลงไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยโอ๋อโดยโดยก็โอเคเนาะมื้อนี้อ่า ทางเอื่อยนี่แกอยากเข้ามาโอ้มาลมน้ำนองนี่แหละเรือ่องสอบถามเรื่องการเป็นอยู่เนาะเปิดใจมาอ่าทุกคนเลยแล้วทางครอบครัวน้องเนาะฐานะนี่นะอยู่ในอันดับใดทุกข์ยากบ่หรือว่าลำดวยกาทุกข์ากยากบ่มีเหงาทุกข์ยากบ่มีเหงาโดยก็คือรถนี่มีอยู่บร่รถใส่้ามีก็มีแต่รถอ้ายอืมก็คือมีรถอ้า,ายเนาะ แต่ว่าของน้องเองในน่ำโบมีอ๋อย่างอ๋อโดยโดยแล้วการไปใส่มาสายนี่น้องขี่รถไปไปสามเดือนยางอืมยางโดยว่ากันอยู่รถได้โดยอืมคือมาหนี่น้องบ่ได้ไปนาเนาะโดยอยู่เฮือนอันนี้คือเฮือนของน้องเองบ่เฮือนหมูอ๋อกับมาดินน้าหมูโดยโดยโการโดดล่างอย่างก็ยังโบทันมีใส้เนาะ เขาห <Sen? S 1> น้าแต่ละปีเลยกุ้มกินอยูอ่บ่กะบบกุ้มเออเขาหน้ากะบบกุ้มกินเนาะอยู่กันจะคนนั่งละมีมอนกับมีเก่าคนก็มีเก่าคนเนาะโดยมีครอบครัวเปิดหลับบ่พิ่นก็มีครอบครัวแล้วอืมก็ยังเหลือแต่ทางน้องนี่เนาะโดยอ๋อโดยโดยแนวน้องอันของน้องแอนนาเนี่ยผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงเอ๊า ยังมีน้องสาวอีกคนหนึ่งเนาะน้องสาวอายุจะปีเนาะสิอืมสิบห้าทางน้องแอนนากับสิบแปดเนาะเดือนกันสามปีทุกคนเลยอืมอ่ามาเนี่เนาะทางน้องเปิดใจมากอะเฟซได้ดีอว่าเบอร์โทรยังก็ยังแจกปกติบอ๊ะอืมเผื่อเผื่อว่าหนุ่มๆคนใดเนาะอยากเข้ามาโอมาลมนำแต่ยังเปิดใจคือเก่า ยัางบัทันปิดเนาะเลยปิดก็คือสิเปิดไปได้ด้วยบะ้องละเป็นจังไดมือนนี้คืออันอารมณ์ดีแต่คือยิมตลอดอารมดนี่ยดก็คือยิมแยนมแจ่มใสเนาะคิดว่าคนกำลังมีความหักสรอก อารมณ์ดีตลอดก็ <c ười> ยังบุญธรมีเนาะหัวใจก็ยังว่างคือเก่าสดกุดโดยคือทั้งน้องเปิดใจมาเนี่ยนะเปิดใจมาหอดรับบอส่งเดือนหอดแล้วอ่าโดยโดยโว่าทั้งเอื่อยในการมาหาน้องเป็นครั้งแรกเนาะอา คนนี้นะเปิดใจกระเฮนยูอันนำ 3, 2, ้ำสามส่งยูทูบไลาๆคนเนาะ <c ười> แต่กเราเคยมาจาก๋กเจ๋อทุกคนเลยอันนี้ก็เป็นข้างแรกที่มาหาทางนอง้องมันนี่น้องก็มาดินน้ำมมเนาะ <c ười> โดยเงียมตลอดเลยเนาะก็ <c ười> <c ười> ค,คืออันหนุ่มฟังไทยเท่ากับสมุดเนาะสมุดว่าทางเปินอยาก น้องลงไปเฮ็ดเหว่เห็ดยังอยู่ท้ายนี่นะทางน่องกับชิว่าจังไดเนาะลงอยู่บ <ư? S 1> ่ก็ลงอือก็คือคันว่ามีคนส่วนน้องไปเฮ็ดงานนําก็คือไปเออโดยโดยทั้งน่องโบย่านโบเคยลงไปไทยเด้ก็บ่เคยอ่าถ้าคือยังบ่ทันเคยลงไปไทยโดยจักเทื่อเลยบ่น้องล่ะเรา่เคยไปจักเทื่อเลย ก็คือจะเป็นครั้งแรกบออันเ<ด>จียกลงไปนี่นะครั้งแรกเออโดยโดยคันว่าอันมีนายจ้างคนไหนเนาะที่ว่ามา่วนน้องไปเฮ็ดเอียกน้ำก็คือทางน้องก็บ่ได้คัดของเนาะโดยคือทางทขาพ่อท้าแม่เป็นกะให,ให้ไปบ่โดยใหไปเออโดยโดย ก็คือตอนนี้เนาะน้องก็ยังบ่ทันมีเงินเห็ดบัตรเนาะอ่าก็คือสิ่งยังอีกโดนอยู่ดอกทุกคนเลยคืนว่าเน,ะนาะนายจ้างคนใดหรือว่าอยากกันเห็ดบัตรให้น้องออกให้น้องก่อนเนาะลวงไปแล้วก็เห็ดงานใสนีเพิ่นแบบนี้ก็ได้เนาะอืมโดยโดยเว, <laughs> วทางอันอ้ายของน้องที่ว่าเห็ดงานอยู่ไทยนี่เป็นเห็ดงานอย่างเนาะ านก่อสร้างโอ้งานก่อสร้างเกิดเป็นงานของผู้ชายเนาะเอ,อ,อาเดีวทีอันทางน้องอยากลงไปนี่เนะ่ะอยากเห็นงานใกล้ๆกันบ่กับทางไอ่ใกล้กันเน,น,นี่ยนึงอ่าวบ่ว่ไอ่เพื่นเห็นงานอยู่แถวใดแถวอยู่แถวไหนเนาะแถวโบกาย <laughs> บ<อ>่เดยโดยก็ยคือไอ่เพิน่นมีครอบคร,บอรัวแล้วบ่มีไปคนนึงย่างคนนึง อืมเดยโดยกันยังผู้เหน่งเนาะเดี๋ยวคนที่ว่าเหตุงานอยู่ไทยนะเพิ่นมีครอบครัวแล้วบ่ยังบอกมีน้องก็เลยอยากลงไปเหตุงานอยู่ไทยเนาะเออโดยโดยคือว่าเฮียอยู่เล่าเนี่ก็มีน้องบ่สนใจแน่บ่ถ้าอยากไปเฮ็ดก็ดแบบมันเวียงก็ได้ไหมอ๋อโดยโดยคือสมมติว่ามีอยู่ทางเวียงเนาะก็สิไปดย อต่ไม่ได wow, ้แมนว่าอยากลงไปไทยอย่างเดียวเนาะโดยอยู่ลาวกะเฮ็ดไรโดยอยู่ลาวกะดได้เห็ดโดยโดยได้กี่าอยากลงแตไทยนะเนาะแต่คือทางน้องนี้ได้ว่างแผนอนาคตบ่อยบอยังบรทันคิดยังเลยบ่เลยเออจะมีแต่ยิ้มเนาะอารมณ์ดีแท้ปกติอยู่ได้เบ่ เดอมานี่เนาะทั้งจาระหน่อยค่ะมาหารทั้งน้องอินนาเนาะกระโดนพอสมควรเลยแุ้กคนเลยเพิ่นก็ยังเปิดอกเปิดใจคือเก่าเนาะยังบ่ทันผิดใจเด้อทุกคนเด้อคันวานมนมก้นในเนาะสนใจน้องอยากโกอยากรมน้ำกะ มีโทรศัพท์ใส่แล้วทุกคนเลยเฟซไลน์เพม่นก็มีเนาะเลยโดยอ้าวสาระหน่อยค่ะสิด้ขอโจคิปไปเพียงเท่านี้แหละทุกคนเลยเอาไว้อันเฮามาเจอกันในคลิปหน้าเนาะสาลาหน่อยกับทางน้องเอนนากะสิขอกล่าวคำว่าสบายดีโอเคเนาะทุกคนนาะทางสาราหน่อย็ไดเข่าไปโอ้ไปลมน้ำน้องเอนนาเป็นทีเียมห้อยแล้วเนาะ ซึ่งปัจจุบันนี้น้องก็ยังสดคือเก่าเด้อทุกคนเด้อเพื่อนกันยังบันมีคนจับจองหัวใจเพื่อนเนาะโดยสาระน้อยก็ได้หูเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนนี่กะได้พอสมควรเลยทุกคนเลยเพื่อนกันยังเปิดใจดคือเก่าเนาะโดยก็ฝากถึงนุ่มๆเนาะที่ว่าอย่าลมนำน้องเพื่อนกะสามารถทักทายคำามาหาสาระน้อยอินดี้ได้เด้อสาระน้อยอินดี้ก็ยิ่งดีเป็นสะพานแหง่งความหักให้เนาะโดยก็ฝากขอบคุณเนะาะฝากขอมอกขอบใจพ่อแม่พี่นอ้องเลยเอสี อันเบิ่งคลิปของสาระน้อยตั้งแต่ตน้นจนจบกับขอให้อยู่ดีมีเฮงเนาะความเจ็บมอยได้ความไข่มห้มีเด้อทุกคนเด้อก่อนอื่นวกวันฝากเ่อยพี่น้องเนาะกดติดตามให้สาระน้อยนีนเด้อเพื่อให้สาระน้อยได้มีกำลังใจได้เห็คุคลิปต่อๆไปเนาะโดยกระขอก่าวคำว่าสมาดี <S <S